สวัสดีครับ ผมจะพามาดูนะครับ ยาริสตัว หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสวยนะครับ รถเก็บสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถเก็บสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ประกันชั้นสองมีอยู่นะครับ ภาษีหมดปี หกเก้า รถสวยเลยนะครับ สีภายนอกสวยเรียบร้อยนะครับ ติดสเกิร์ตมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยางปียี่สิบสองดอกเต็มนะครับ ดอกไม่แตกไม่สึกนะครับ ภายนอกสีเนี่ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรอยสเกิร์ตนิดนึงนะครับ แต่ไม่มีผลประกันชั้นสองมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ อ่ะ เป็นยาริสตัว J ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ภายในสวยนะครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไม่มีแตกไม่มีลานะครับ เบาะหนังเรียบร้อยสะอาดนะครับ ไมค์อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูไมค์นิดนึงนะครับ ไมค์อยู่ที่นะครับ สองแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ อันนี้ลูกค้าเก่านะครับ เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วนะครับ ก็ยังขับได้อีกเยอะเลยนะครับ ยังขับได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งที่นะครับ สองแสน โทษทีนะ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ยังขับได้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับ อ่ะ พาไปดูกันครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด ตะเข็บเดิมทั้งคันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภาษีหมดปี หกเก้า นะครับ เล่มพร้อมโอนครับ เพียงแต่ว่ารถอะลูกค้าเดิมครับ เขามีการเคลียร์สีมาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเคลมนะหมดประกันชั้นหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ดูหลังคานะครับ สะอาดสวยเลยครับ เบาะมีรอยขาดนิดนึงนะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับ ยางก็เป็นปียี่สิบสองนะครับ แต่ว่าดอกเต็มนะครับ ยางดอกยังเต็มอยู่เลยครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ลูกค้าจอดอย่างเดียวนี่ครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ พวกตัวหน้าห้องเครื่องแล้วก็ท้ายรถนะครับ นิดนึง นี่ครับ น็อตเดิมนะครับ ท้ายเดิมทุกอย่างนะครับ ตะเข็บเดิม ทุกอย่างสัดส่วนเดิมหมดนะครับ นี่อ่ะ ช่องยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือผมยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บทำความสะอาดให้นะครับ ดูนี่ครับ เดิมทุกอย่างนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ แปด แปด รถสวยเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ชอบก็ ลองมาดูได้นะครับ ผมอยู่จรัญสิบสามนะครับ บางแวกซอยสี่สิบเก้า นี่ครับ ผมพาดูเพจรถ นะครับ เพจเป็นปีสองพันสิบเอ็ด เดือนธันวาแหละ ก็น่าจะจดปีสิบสองนะครับ รถคันนี้ ครับ สวยเดิมกริบนะครับ ภายในสวย นะครับ ครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ภาษีหมดปีหกเก้า นะประกันชั้นสองหมดปีหน้ามกรานะครับสองบวก ยังมีอยู่นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ลูกค้าสนใจมาดูได้เลยนะครับ นี่ครับติ๊กเกอร์ตาแมวก็ยังอยู่ ครับติ๊กเกอร์ตาแมว นะป้ายโตโยต้า ป้ายโตโยต้าอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะครับ ครบเลยแต่น็อต มีเก็บมีเคลียร์สีมาบ้างนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ จมน้ำพลิกคว่ำห้องเครื่องสะอาดใสๆนะครับ น้ำมันไม่เยิ้มนะครับ ลองมาดูแล้วกันนะครับ ชอบก็ลองมาดู นะครับ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ